ใครเปิดรายการวะ
นี่แหละวิธีเปิดนี่แหละวิธีเปิดแบบใหม่
มึงเปิด
ผมก็จะเข้า <laughs> พี่ สวัสดีคุณผู้ชมฮะวันนี้เรามาพูดคุยกันแบบสบายๆในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของบ้านวันนี้เนี่ยประเด็นที่ชวนคุยกันนะพี่โอเริ่มต้นจากคุณซื้อบ้านอะซื้อราคาเท่าไหร่กันแน่
ครับ เรื่องนี้ตลกนะ
เออ
เวลาเราไปถามเพื่อนนะเฮ้ยบ้านมึงราคาเท่าไหร่วะซื้อมากี่บาท
ครับ สมมติซื้อมา5 ล้าน
เราก็จะบอกว่าบ้านกูราคา5 ล้าน
เออ
ซื้อมา10 ล้านแล้วบอกบ้านเรา10 ล้าน
เออซื้อมานั่นคือราคาตั้งต้นถูกไหม
ราคาตั้งต้นราคาขายแต่จริงๆอ่ะบ้านเราราคาเท่าไหร่อ่ะจริงๆอ่ะมันไม่ใช่เท่านั้นเว้ย
ใช่ คนละคำกันเลยนะซื้อมากับบ้านราคาเท่าไหร่เนี่ย
คนละคำ ใช่เพราะอยู่สมมุติว่าเราซื้อบ้านมาราคาล้านหนึ่ง
เออ ครับ ครับ
ร้อยละ 95% ซื้อผ่อนไม่ได้ซื้อสด
แต่ถ้าซื้อสดอาจจะเป็นราคานั้นเลยเป็นราคาที่จ่ายนะตอนนั้นจบแล้ว
อืม ใช่ ใช่แต่พอเราซื้อผ่อน
อืม
คนส่วนใหญ่จะผ่อนกี่ปี ก็จะมีคนอายุเยอะหน่อยก็จะผ่อน20 ปีแต่เด็กๆอายุประมาณไม่ถึง30
ครับ
ปี
ก็อาจจะ30
30
พอระยะยาว
ถ้าดอก เบี้ย 6%
ครับ
ยูรู้เปล่าไอ้ที่บอกว่าบ้านเราซื้อมาล้านหนึ่ง
อืม
จริงๆไม่ใช่เว้ยจริงๆราคามันคือ2 ล้าน
บวกไปเลย
ใช่คือคูณ2ไปเลยถ้าดอกเบี้ยเรทปัจจุบันประมาณ
อืม อืม
6%ประมาณนี้นะ
อ๋อ
ก็เท่ากับว่าบ้านที่เราผ่อน25ถึง30 ปีอะราคามันจะเป็น2เท่าของราคาที่เราซื้อ
อันนี้นับสำหรับคนที่จ่ายตามยอดที่ผ่อนไปเรื่อยๆ
อืม
ไม่ได้มีการโปะไม่ได้มีการอะไรเงี้ยราคามันก็จะเพิ่ม
ใช่ ใช่
กะไว้ประมาณเท่าหนึ่งแปลว่าตอนนี้ถ้าบอกว่าซื้อบ้านมาเท่าไหร่เนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่เท่านั้นนะ
ประมาณเท่านึงเลย ไม่ใช่ถ้าบอกถามว่าบ้านคุณราคาเท่าไหร่อ่ะเราต้องตอบไปเลยสมมุติเราซื้อมาล้านนึงเราบอกบ้านเราอ่ะราคา2
อืม
ล้าน
อ่า
<laughs> เพราะว่ามันมีภาระดอกเบี้ยด้วยมันมีดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายด้วย
เออ เออ
เออ
แล้วเวลาเราคิดแบบนี้มันติดหล่มยังไงไหมพี่โอหมายถึงว่า
มันติดลมเพราะมันหลอกเรา
เออ
มันเป็นข้อมูลที่หลอกเรา
อืม อืม
คนส่วนมากเลยนะน้อยคนมากเลยที่จะบอกว่าบ้านที่เราซื้อมาราคาล้านหนึ่งน้อยคนจะบอกว่าบ้านตัวเองราคา2
อืม
ล้านมันดูขี้โม้ใช่ไหมเฮ้ยมึงซื้อมาล้านหนึ่งบอก2
อืม อ่า
ล้านไม่แต่จริงๆอ่ะ2 ล้านน่ะถูกต้องแล้ว
เพราะว่าเราจะได้รู้ราคาที่แท้จริงต้นทุนจริงๆเงินที่เราจ่ายจริงอืม
ใช่ ใช่ เวลาเราบอกว่าเราซื้อบ้านมาล้านหนึ่งเรารู้สึกชิลอ่ะ
อืม อืม
บ้านมันก็ล้านเดียวเดี๋ยวผ่อนก็หมด
อืม
ความจริงอ่ะเราต้องเตรียมใจเผื่อ
อืม
สำหรับการจ่ายราคา2 ล้านต่างหาก
เพื่อวางแผนเรื่องเงินด้วย
ใช่
ว่าเราจะต้องมีเงินถึง
ใช่
อันนี้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่เมื่อไหร่ที่เรากู้บ้านให้คิดไปเลยกู้ 25 ปีกู้30
ครับ
ปีอะราคามันคูณ2
อ่า
ดังนั้นเนี่ย เราต้องเตรียมทำใจว่าเรากำลังจะเป็นหนี้ไม่ใช่ล้านหนึ่งแต่เป็น2 ล้านต่าง
แต่เป็นหนี้2 ล้าน
ภาระในการผ่อนน่ะของบ้านราคาประมาณ1 ล้านบาทจะผ่อนประมาณเดือนละ
ครับ
7,000 7,100 7,200 บาทประมาณนี้
อืมอืม
ขึ้นอยู่กับ ค่าธรรมเนียมค่าดอกเบี้ยของแต่ละที่ที่อาจจะคิดไม่เท่ากัน
อืม อืม
แต่หลักๆเนี่ยให้คิดแบบถ้าเราคิดแบบคำนวณคร่าวๆง่ายๆล้านละ
อืม
7,000
อ่ะเพื่อเราจะได้เตรียมไว้ว่าเฮ้ยจริงๆเงินจำนวนที่ต้องจ่ายจริงเนี่ยประมาณนี้แต่เราอาจจะวางแผนได้ว่าระยะยาวที่มันทำยังไงให้มันไม่ต้องจ่ายถึงขนาดนี้
อืม อืม
โปะเพิ่มไหม
อืม
คุยกับธนาคารลดดอกเบี้ยได้ไหมอันนี้เป็นสิ่งที่ควรทำไหมพี่โอ
อืม เป็นสิ่งที่ควรทำเป็นสิ่งที่
อืม
ไม่มีสอนในโรงเรียน
ต้องหาความรู้กันเอาเอง
ใช่ซึ่งจริงๆอ่ะมันควรจะมีสอนตั้งแต่เราเกิดมาเรียนอนุบาลเรียนประถมเรียนมัธยมเรียนมหาวิทยาลัย
อืมอืม อืม
มีหลักสูตรไหนมันสอนเรื่องการรีไฟแนนซ์บ้างวันนี้
น่าสนใจนะไม่มีใครบอกนะโอ
ใช่ไหม ไม่มีใครมาสอนเราเลยว่าเมื่อไหร่คุณควรจะซื้อบ้าน
้ อืม
บ้านที่ดีที่เหมาะกับคุณควรเลือกยังไงเออ
อืม แล้วพอซื้อไปแล้วจะจัดการกับการจ่ายบ้านเนี่ย
ใช่
ทำยังไงให้คุ้มค่าขึ้นอืม
ใช่เพราะว่าการซื้อบ้านเนี่ย มันเป็นความฝันของทุกคนที่มีบ้านตามฝันตามใจคิด
ครับ
แต่มันเป็นภาระ
อืม
หนี้ระยะยาวเลย 25 ปีที่เราต้องเป็น
อืม ซึ่งต้องวางแผน
ทีนี้ประเด็นคือไม่ได้พยายามบอกให้ทุกคนกลัว
ครับ
แล้วจะไม่ซื้อบ้านเพราะรู้สึกว่ามันราคาแพงเกินไป
ครับ
แต่ต้องการให้คนรับรู้สถานการณ์ที่เป็นจริง
อืม
ว่าจริงๆแล้วตัวเองกำลังจะเป็นหนี้เท่าไหร่กันแน่
พอเป็นรู้ความจริงเราก็วางแผนถูกให้มันแมปกับความเป็นจริง
ใช่ ใช่อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะ
ในการจัดการ ครับ
ทีนี้บ้านราคาเท่าไหร่กันแน่มันยังมีปัจจัยอื่น
มีอีกเหรอ
นอกจากราคาบ้าน
อ้าว
เพราะเราซื้อบ้านเสร็จปุ๊บเราไม่ได้เดินเข้าไปอยู่แล้วในบ้านเปล่า
ต่อเติมตกแต่งเงี้ยเหรอ
ต่อเติมตกแต่งบางทีบ้านที่ได้มาเนี่ยมันไม่ได้ตรงกับความต้องการเราเช่น
ครับ
บ้านที่เขาขายมามันมีครัวเล็กนิดเดียวมันเป็นทาวน์โฮมที่มีครัวเล็กนิดเดียว
อ๋อ
เราต้องต่อเติมครัวเพิ่ม
ทุบมากเลย
<laughs> นี่ก็จะทุบอย่างเดียวหรือห้องอ่ะห้องนอนอ่ะมันมีไม่พอเราต้องการมีห้องนอนชั้นล่างเราก็ต้องต่อเติมทุบอีกแล้วเราก็ต่อเติม
เออ อืม ทุบทุบเพิ่มแม่ ต่อเติมอ่า
ต่อเติมทำดังนั้นเนี่ยการต่อเติมบ้านสำหรับคนไทยเป็นเรื่องปกติ
อืม
เพราะว่าบ้านที่เขาทำขายเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าความต้องการจริงๆของคุณคืออะไร
ส่วนใหญ่เนาะ
เขาก็จะทำมาแบบ
ทุกคนก็ต่อเติมทั้งนั้น
กลางๆแล้วให้คุณไปต่อเติมเองดังนั้นราคาบ้านเราอ่ะมันจะมีรวมค่าต่อเติมด้วย
ครับ ซึ่งบางทีเป็นเงินก้อนที่ต้องจ่ายตอนแรกด้วยนะ
ใช่ไม่ได้กู้มา
ใช่ไหม มันผ่อนไม่ได้อะหรืออาจจะไปกู้แบงก์เพิ่มมาเพื่อที่จะมาจ่ายค่าบ้านก็บวกบ้านเข้าไปอีกโอ้
ใช่ ซึ่ง บวกเข้าไปอีกซึ่งจริงๆก็ไม่ค่อยอยากให้ไปกู้เพิ่มในส่วนนี้หรอก
โอ้
มันกู้น้อยที่สุดยิ่งกู้น้อยยิ่งดี
เออใช้เงินสดที่มีเพื่อตกแต่งบ้านแบบที่ตัวเองนั่นดีกว่าอืม
แล้วก็สมมุติว่าต่อให้เราไม่ต่อเติมเลยมันจะมีค่าตกแต่งใส่เฟอร์นิเจอร์ซึ่งอันนี้หลายคนจะตีไม่ออกว่าไม่รู้มันเท่าไหร่ให้คิดง่ายๆประมาณ
เออ
5,000 บาทต่อ ตารางเมตร
อ๋อเป็นอันนี้เป็นตั้งต้นในการตั้งงบ
เป็นตั้งต้นให้เราตั้งงบตั้งต้นบ้าน200ตารางเมตรก็คูณ 5,000 เข้าไปก็จะประมาณ 1 ล้านบาทพอดีค่าตกแต่ง
ครับ หู โอเคโอเคพอนึกออก
ก็ประมาณนี้
ครับ
ค่าตกแต่งยังไม่รวมเครื่องใช้ไฟฟ้า
ครับ
เครื่องใช้ไฟฟ้าเราก็ต้องบวกเข้าไปอีกว่าเราต้องมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรยังไงบ้าง
โอ้ ไหนจะแอร์ไหนจะเครื่องซักผ้าอะไรต่างๆมันเยอะเหมือนกันนะเวลาเริ่มครับ
ใช่คร่าวๆก็จะมีค่ารีโนเวทใช่ไหม
ครับ
ค่าตกแต่งภายใน
ครับ
แล้วก็ค่าเครื่องใช้ไฟฟ้า
อืม
รวมๆกันถ้าบ้าน200ตารางเมตรก็ต้องมีประมาณล้านกว่าบาทแล้วนะหมายความว่าเราควรจะต้องมีเงินสดสำรองเตรียมก่อนที่เราจะซื้อบ้านให้เรารู้ว่าเราต้องเก็บเงินเท่าไหร่ก่อนที่เราจะไปซื้อบ้าน
เออ เออ
แล้วก็ต้องรวมอันนี้ไปในราคาบ้านของเราด้วย
แล้วเวลาทำจริงก็อยากได้เพิ่มอยากได้นั่นอยากได้นี่ใช่ไหม
<laughs> ใช่ไหม เออ
ไปเดินงานแบบว่าเฟอร์นิเจอร์แฟร์วิอันนี้สวยอันนี้
เออซื้อนู่นซื้อนี่ แล้วถามราคาเท่าไหร่ไม่รู้กูจำไม่ได้ ไม่รู้ไม่สนใจพวกนี้เยอะ
เอ้ามันเป็นซะส่วนใหญ่นะพี่โอ๋เนาะเพราะว่าส่วนมากก็จะมีจินตนาการบ้านกันแล้วไปดูบางทีมันไม่
อืมใช่
match กับงบ
อืม
เราก็จะเขย่งกัน
ใช่
บางคนก็จะแบบเอาอีกเอาอีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีมันก็บวมมันก็บวม
ใช่แล้วก็จะมีอะไรอีกอะ ต่อเติมรวมรถ
ต่อเติมลงรถั
จ ดสวน
จัดสวนครับ
เป็นเหตุผลให้ทำไมคนหลายๆคนเหมาะจะอยู่คอนโดมิเนียม
อ่า
เพราะคอนโดมิเนียมมันไม่มีค่าใช้จ่ายพวกนี้เท่าไหร่
โอ้จริง
คอนโดมิเนียมหลายที่ซื้อแบบ full fur นี่ดีมากเลย
อ่าจบเลย
คือให้เฟอร์จบแล้วไม่ต้องไปแต่งเพิ่ม
หาที่เราชอบถูกใจ
ชอบถูกใจมีเฟอร์นิเจอร์แล้วก็โอเคก็จบไปในตรงนั้นเลย
เออ ไม่เดี๋ยวเวลาคนอยากได้บ้านพี่โอก็ต้องแบบเอาแบบอยากได้อย่างที่อยากได้อะมันก็จะมีความแบบต้องการ
อืม
extreme บางอย่างบ้านหลังแรกจะต้องเป็นอย่างที่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
บางทีไปซ่อมเยอะด้วยผมอะเคยถอดเธอ
กิเลสกิเลส
แก้แล้วแก้อีก
เออ กิเลสทั้งนั้นเอาจริงอ่ะคนเกือบทุกคนที่ซื้อบ้านอ่ะไม่ได้มีโอกาสซื้อบ้านบ่อย
อืม อืม ครับจริง
บางคนซื้อบ้านแค่ครั้งเดียวในชีวิต
จริง
แล้วก็อยู่ไปตลอดชีวิต
แล้วมันก็มีความต้องการบางอย่างที่มันไม่ได้ match กับสภาพจริงอะ
อืม
แล้วตรงนี้มันพูดเรื่องเงินที่มันบวมก็แล้วกันนะ
อืม
อย่างเช่นผมก็ไปดู reference ใน Pinterest อะก็ไถๆไป
อืม อืม
แล้วเวลาเราไถดูอะมันเป็นบ้านแบบอยู่อิตาลีอะไรเงี้ยบ้านอยู่สวิตอะ
อืม อืม
แล้วบางทีเราก็อุ๊ยจะเอาแบบนี้อยากได้
อยากได้ <laughs> อยากได้
วงกบแบบนี้อยากได้อะไรแบบนี้แล้วมันบางทีมันไม่
เออ
match อะ
อืม
พอใช้จริงแล้วมันไม่เหมาะก็ต้องไปแก้ไปเปลี่ยน
อืม ใช่ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นประสบการณ์ของแต่ละคนแต่สุดท้ายเราไม่ได้ซื้อบ้านใหม่เราก็แก้วนๆของเราไป
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนอกจากขั้นตอนหรือค่าใช้จ่ายตอนที่เราจ่ายก่อนจะเข้าบ้าน
ครับ
มันยังมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่น
อืม
ในการอยู่บ้านด้วย
อืม
เราต้องเตรียมเผื่อค่าใช้จ่ายอื่นด้วยก็คือที่ยูยกตัวอย่างเมื่อกี้
อืม
ซ่อม
ซ่อมบำรุง
บำรุงนู่นนี่นั่นให้ตีไปเลยว่า
เออ
1% ของราคาบ้าน
ครับ
ทุกปีบางปีอาจจะไม่มีซ่อมแต่มันเป็นรวมซ่อม
อืม
<laughs> ใหญ่อีก 2-3 ปีข้างหน้าก็ให้เราเก็บเงินส่วนนี้ไว้ส่วนนี้เนี่ยเราตีไว้สัก
เออ
1% หมายความว่าถ้าบ้านราคาล้านหนึ่งให้เก็บเงินต่อปีในการดูแลบ้านประมาณ10,000
อ่า
เก็บไว้เลย
ถ้า10 ล้านก็100,000อืม
บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่คอนโดไม่ต้องเก็บส่วนนี้เฮ้ยมีเว้ย
มีใช่ไหม
คอนโดเวลาอยู่ไปนานๆมันจะมีแบบขอเก็บเงินเพิ่ม
อ่า
ทาสีใหม่
อ่า
เราเอาเงินที่ไหนถ้าเราไม่เก็บเงิน
โอ้
ขอเก็บเงินเพิ่มซื้อลิฟต์ใหม่ลิฟต์พัง
อืม อืม
คอนโดก็มีไม่ใช่ว่ามีค่าส่วนกลางแล้วจะไม่ต้องจ่ายอะไรเลย
ครับ
ข้อ2คือเวลาเราอยู่ในโครงการในหมู่บ้านในคอนโด
อืม
มันมีค่าส่วนกลางค่าส่วนกลางก็ต้องเก็บประมาณ 1% ของมูลค่าบ้าน
ครับ
ต่อปีถ้าทาวน์โฮมเราราคา 1 ล้านบาท
อืม ครับ
เราก็ต้องมีค่าส่วนกลาง <coughs> ต้องจ่ายประมาณ10,000 บาทต่อปีเช่นเดียวกัน
อืม
ก็รวมๆทั้ง2อย่างนี้แปลว่าถ้าเรามีบ้านราคา1 ล้านบาท
ครับ
ทุกๆปีเราควรจะต้องเก็บเงินให้ได้ 20,000 หยอดกระปุกเก็บไว้เลย
อืม อืม
ใช้ไม่ใช้ไม่รู้
อืม
แต่ค่าส่วนกลางต้องจ่ายแน่ๆใช่
ต้องจ่ายแน่ๆต้องจ่ายแน่
ส่วนค่าซ่อมบำรุงนี่คือเก็บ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 เอาไว้เพราะพอถึงจุดจุดหนึ่งต้องมีซ่อมหลังคา
ๆครับ ครับ
หลังคารั่ว
ครับ
ต้องมีซ่อมฝ้าต้องทาสีอยู่วันดีคืนดีลูกเผลอเปิดน้ำก๊อกท่วมแม่งต้องทำพื้นใหม่
อืม อืม ผมเคยอ่านบทสัมภาษณ์ของนักเขียนที่ชอบ
อืม อืม
รงวงสวรรค์
อืม
เขาบอกว่าบ้านมันเป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตที่เราต้องทำไปเรื่อยๆ
คอยดูแลไปเรื่อย
ทำไปเรื่อยๆทีนี้พอมันมองภาพใหม่อะบ้านไม่ใช่สิ่งของที่เราซื้อแล้วจบนะ
ๆอืม
เหมือนเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ร่วมกับเรา
อืม
ที่มีค่าใช้จ่าย maintenance
อืม
เลี้ยงดูแลกันไปมูลค่ามันเลยไม่ใช่แค่
อืม
เงินก้อนแรกที่เราซื้อแต่มันคือระหว่างทางที่เราจะต้องแบบใช้จ่ายกับเขาไปเรื่อยๆด้วย
อืม อืม ในห่วง
มูลค่ามันก็สูงขึ้น
ในห้วงเวลาที่เราเป็นเจ้าของเขา
ครับ
อันนี้คนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวจะเข้าใจดี
อืม
ซื้อหมามา10,000
อืม
ค่าดูแลหมา
เป็นแสน <laughs> จริงๆก็มันเป็นสิ่งที่เรารักนะผมว่าสุดท้ายก็ต้องเตรียมตรงนี้ไว้
<laughs> เป็นแสน ใช่เราก็ ดูแลไปได้ แต่ผมจะบอกแบบนี้บางคนฟังตอนนี้รู้สึกกลัวไม่อยากมีบ้าน
อืม ครับ
มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
ครับ
มันมีเหตุผลของมันที่ทำไมราคาบ้านมันถึงโดด ไปเป็นมูลค่า2เท่าเพราะมีดอกเบี้ยที่ต้องจ่าย
ครับ
แต่เราไม่ต้องกลัวที่จะซื้อที่จะเป็นเจ้าของมันถ้าเราพร้อมแล้วเราคิดว่าเราจำเป็นต้องใช้แล้วซื้อได้ก็ซื้อเลย
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่ามนุษย์มันจะมีพลังแฝงพิเศษ
อ๋อ
หมายความว่าสมมุติว่าเราอยู่ของเราไปเรื่อยๆไม่ได้มีภาระอะไรเราจะชิลเว้ย
อ๋อ อ่า
<laughs> เราชิลบางทีไม่พยายามพัฒนาตัวเองแต่เมื่อไหร่ที่เรามีภาระต้องแบก
อ่า เออ โอ้โห
เราจะแข็งแกร่งขึ้น
โอ้โห
สมมติว่าเรามีภาระต้องผ่อนบ้าน
โอ้
เราจะขยันทำงานขึ้นหาเงินขึ้นเสร็จแล้วเนี่ย
อืมอืม
มันจะทำให้ชีวิตเราเจริญก้าวหน้าขึ้นไปได้เองโดยอัตโนมัติ
ครับ
มันเหมือนกับหลายๆคนที่บอกว่าการมีลูกเป็นภาระ
ครับ
แต่พอมีลูกแล้วรู้สึกว่าพอมีลูกถึงได้เจริญ
อืม
เพราะลูกอ่ะมันเป็นตัวที่ทำให้เราผลักดันทำให้ชีวิตมันดีขึ้น
อ่า
บ้านก็เหมือนกัน
ครับ
ในปีนี้ที่เราซื้อบ้านอ่ะเราอาจจะมีเงินเดือนแค่ 30,000ซื้อบ้านได้ราคาประมาณ
ครับ
1.5 ล้าน
อืม
ก็ซื้อคอนโดอยู่ไป
ครับ
เรามีภาระต้องผ่อนประมาณเดือนละ10,000
อืม
เราก็รู้สึกว่าเงินเดือน 30,000 มันไม่พอ
อ่า
เราจะขวนขวายทำ OT หางานพิเศษทำ
อ่า อ่า
ขยันเพื่อยกระดับตัวเองให้ดีขึ้น
อ่า
พอเราเก่งขึ้นดีขึ้นเงินเดือนเราขยับไปเป็น 40,000 45,000 50,000 การผ่อนบ้าน
ครับ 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 มันก็จะ
เดือนละ10,000
มันก็จะเบาลงอ่า
มันก็เบาลง พอเบาลงปุ๊บ
เราก็จะหาหนักขึ้น
<laughs> เราซื้อรถ
<laughs> ใช้ชีวิตให้มันเซ็กซี่ขึ้นเรื่อยๆ
เราก็จะไปซื้อรถซื้อของเล่น
<laughs> ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแบบว่า balance กัน balance กันแล้วแต่คนแล้วแต่คนผมว่า
ใช่แต่ยูนึกออกใช่ไหม
น้ำ หนักเบาหนักแล้วแต่คน
ยูนึกออกใช่ไหมว่า
ครับ
เนี่ยทำให้เหตุผลของคนตั้งแต่รุ่นก่อนๆที่ดอกเบี้ยบ้านมันแพงกว่าปัจจุบันอีก
อืม ครับ
ทำไมเขาถึงยังสามารถกัดฟันผ่อนบ้านมาจนจบ จนเป็นอิสระได้
อืม ครับ
เพราะความกดดันที่เขาต้องแบกรับทำให้เขาต้องพยายามยกระดับตัวเองและต่อสู้
ครับ ครับ
มันเป็นหนึ่งในสถานการณ์ที่เราเอาตัวเองโยนลงไปแล้วทำให้เราเก่งขึ้นเว้ยประมาณนั้น
อ่า balance เอาทั้งสิ่งที่ตัวเองต้องการกับสิ่งที่ตัวเองทำได้
อืม ใช่
ถ้า balance ได้กำลังดีมันกำลังสวยมันกำลังแบบขึ้นโอเคขึ้นแต่ถ้ามันเกินไปอ่ะ
ใช่ อืม
มันจะเหนื่อยมาก
ใช่
แต่ถ้ามันเบาไปมันก็จะ chill เกิน
ชิล ซึ่งอันนี้มันแล้วแต่คนเราบอกไม่ได้
หาความพอดีผมว่าต้องหาความพอดี ใช่ใช่คุณผู้ชมก็ต้องเลือกเอาเองอืม
ว่า ว่า ว่าคุณน่ะควรจะทะเยอทะยานหรือคุณควรจะชิลหรือคุณควรจะใช้ชีวิตยังไง
ใช่เพราะ
มันแล้วแต่เลย
สุดท้ายแล้วแต่คุณพอดีกับตัวเองแต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนเพื่อนกันก็บอกเฮ้ยเอาไว้เนี่ยสักหน่อยสักหน่อย
อืม ใช่ นี่สักหน่อยแต่อย่
<laughs> ให้ชีวิตมันได้เสียวหน่อย
าให้เกินตัวนี่แหละเป็นเหตุผลที่เราจะต้องมาพูดกันในวันนี้
<laughs> เออใช่ใช่ ครับ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยบ้านที่คุณจะซื้ออ่ะมันไม่ใช่ราคาขายเว้ย
เออ
มันเป็นราคาขายบวกดอกเบี้ย
อ่า
บวกค่าใช้จ่ายแฝงอื่นๆที่คุณต้องเตรียมตัวเตรียมใจ
อ่า มองสองด้านก็คือหนึ่งก็คือได้ลุยได้ทำเพิ่ม
อืม
กับอีกด้านหนึ่งให้ได้เบรกตัวเองได้เห็นต้นทุนที่แท้จริงแล้ว
อืม
balance ให้มันพอดี
ใช่
เนาะก็ผมว่าประมาณนี้สำหรับเรื่องมูลค่าที่แท้จริงของบ้าน
อืม อืมอืมใช่ครับ
ครับ
สำหรับคลิปหน้าก็มาคอยติดตามดูกันต่อไปว่าเราจะพูดกันเรื่องอะไร
ขอบคุณพี่โอที่จบรายการให้ครับ
<laughs> สวัสดีครับทุกคน
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ